เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
สุดยอดเลยป่ะ จะได้รู้ไงเวลาจะได้ไม่โมโหเวลา จะสูบลมเนี่ยโมโหอะไรเงี้ย
โอ้มือ เขาลูกนี้นะคะที่จะปีนกัน
น้ำตาลขึ้นด้านซ้ายนู้นง่ายกว่านะ
ซ้ายง่ายกว่า
อ่ะก็แล้วแต่มาใช้แรงนิดเดียวขึ้นมาเลยฟึด เจ๋งเจ๋ง
1 9 1 2 3
เฮ้ยถามจริง
มันข้ามไปฝั่งข้างนู้นได้นะคะ ตรงนี้ ก้าวไปนิดนึง
<laughs> มา
อันนั้นอยู่ข้างนอกเนี่ยเอาเข้าตัวเข้าในไม่ดีเหรอคะ ตัวเข้าใน
ที่ไหน คือกี่มากี่กิโล
ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้น
เหนื่อยมากแต่ขึ้นมาคุ้มมากค่ะ
แล้วก็ข้างล่างตรงนั้น แกจะได้กลับเร็วไหมล่ะเขารอต่อลง
ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นก็มี
ใช่
มันชันมากค่ะต้องรอคิว ไหวอยู่ไหม ดูหน้าสิ ลิงเอ้ยไม่ใช่ 2,500ค่ะ เมื่อกี้ฝันไปกินข้าวที่ตลาดมา